สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาฝึกแต่งหน้าอย่างเช่นเคย และเราจะรีบกันหน่อยนะคะ ขอทำก่อน แล้วก็แป้งปะแป้งด้วยก่อน จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาทุกๆคนนะคะ
เดี๋ยวกันขอเช็คก่อนนะคะ โอเคได้แล้ว นี่เราจะลงวันนี้ก่อน เราแต่งหน้าไปหน่อยไม่อยากแต่งน้องไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำเลยก็เลยอยากแต่งหน้าเล่นๆก็ถ่ายคลิปนะคะ หวังว่าเราจะวันหนึ่งเราจะได้เป็นยูทูบเบอร์ถ้าเราฝึกตั้งแต่ตอนนี้เราก็จะได้นะอาจจะได้ โตไปเราจะได้เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังอะไรเขาเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ ไม่เข้าตาไม่เข้าตามันกระเด็นใส่เลยอะ ไม่จะออกแล้วนะมันจะออกแล้ว โดยที่คลิปนี้ไม่ทันก็น่าจะมี EP 2นะ ทุกคนรอดู EP 2ด้วยถึงจะไม่มีใครดูเราก็อยากทำนะคะเพราะเราอยากดังเผื่อวันหนึ่งคนจะได้มาดูกัน การแต่งหน้าที่ไม่ชอบที่สุดก็คือไม่อยากให้มันมีคราบ อุ้ยมันนานแล้วนี่หว่าเออเมื่อกี้บอกแป๊บเดียวนานมากเลยขอโทษค่ะทุกคน FC ของเราจะบอกว่าคือเอิญไมเม่นะคะ
ปะแป้งเสร็จแล้วค่ะ เสร็จสักทีนานมากเลยเมื่อกี้แป้งเข้าตาด้วย หน่อย ข้างนอกเราจะมาทาลิป คันไหนไม่รู้อยากทาก็อยากทาแหละ เราจะให้เห็นในกล้องอย่างเดียวไม่ใช่เห็นแค่ข้างนอกนะคะ เราจะให้ติดกล้องด้วยถึงจะทาแรงแค่ไหนก็ขอให้ติดกล้อง